คมนี้ครับ ในช่วงนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากภาพยนตร์เรื่องก่อนบ่าย เดอะมูฟวี่ รักนะพ่อต๊ะติ๊งโหน่ง ผลงานการกำกับของคุณธัญญา โพธิ์วิจิตรหรือที่เรารู้จักกันดีในนามของเป็ดเชิญยิ้ม ประสบการณ์กว่า 30 ปีของเขา และประสบการณ์ในการทำก่อนบ่ายคลายเครียดกว่า 12 ปี ที่ทำให้คุณเป็ดเชิญยิ้ม ได้ผุดโปรเจกต์การทำภาพยนตร์เรื่องนี้มา รายการของเราจะไปทำเรื่องราวเบื้องหลังเบื้องลึกของภาพยนตร์เรื่องนี้ มาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอย่างเต็มอิ่ม
สวัสดีนะครับชาว 168 ชั่วโมงทุกคนนะครับที่อยากจะเจาะลึกนะครับว่าก่อนบ่าย The Movie เนี่ยกว่าจะมาเป็นก่อนบ่าย The Movie ได้เนี่ยเป็นอะไรมาก่อนนะฮะนั่นก็คือต้องมาเป็นก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนนะครับวันนี้เราก็เลยพาทุกคนมานะที่สตูดิโอพระราม 9 นะครับผมมาตามมาเลยครับ อยากจะถามว่าก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับมีความเป็นมายังไงเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
มันเริ่มมาเนี่ยประมาณ 13 ปีกว่าๆแล้ว พี่เป็ดก็แกก็เลยมองว่ากลัวว่าทางตลกเนี่ยมันจะซ้ำซากให้ก่อนบ่ายพัฒนาให้เป็นละครเวทีที่ดีขึ้น
พี่หนูสวัสด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ี ได้เจอตัวจริงเสียงจริงนะครับคนเขียนบทที่เก่งเก่งมากคนหนึ่งเลยในประเทศไทยคือรู้สึกว่ามันยากง่ายยังไงหรือเปล่ากับการเขียนคนเดียวด้วยตอนนี้
พยายามจะหาของใหม่ๆมาให้ผู้ชมอยู่ตลอดเวลาจะได้ไม่เบื่อหน่าย
แล้วงี้คิดคนเดียวป่ะฮะ
ช่วยกันคิดนะก็จะมีเพื่อนๆมีทีมงานมีน้องๆทีมครีเอทีฟช่วยกันคิด
ครับครับ
60-70% จะเป็นบท main แล้วก็จะมีนักแสดงที่เขาเห็นปุ๊บเฮ้ยตรงนี้น่าจะเติมตรงนี้ได้อีกถ้าจะเติมตรงนี้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยถ้าผู้กำกับเขาอย่างพี่เป็ดโอเคให้ใช้ได้เข้ากับเรื่องเขาก็จะเติมให้
พระเอกอยู่บนดอย3 คนทำงานอยู่บนดอยเป็นชาวดอยไปสอนหนังสือไปอะไรนางเอกเป็นลูกเศรษฐีลูกครึ่งจบจากเมืองนอกมาก็เลยไปสอนชาวดอยก็ไปเกิดอุบัติเหตุรักกับนางเอกเกิดขึ้นจริงๆนางเอกก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะนางเอกมีปัญหาต้องกลับกรุงเทพไอ้นี่ก็เข้าใจผิดว่านางเอกจะหนีกลับมาก็เลยตามนางเอกมาที่กรุงเทพพระเอกก็ตามหานางเอกเพราะไปเจอนางเอกจะพานางเอกกลับดอยนางเอกว่าเฮ้ยกลับได้ไงฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอ
มึงจะไปไหนมึงปล่อยกูกูจะไปหาคุณหมอมึงไปไม่ได้ เขาต้องการกู
เรื่องที่เลือกอ๊อฟเนี่ยเขาเป็นการส่วนตัวเป็นแฟนคลับเขาเวลาดูแล้วมีความสุขมากนะดูอ๊อฟเนี่ยแล้วก็เห็นอ๊อฟเนี่ยมันธรรมชาติมันไม่มีเสแสร้งเวลาเล่นอะไรก็ไม่เสแสร้ง
ครูครับขอโทษครับ ผมไปทุกวัดไม่เห็นมีพระองค์ไหนกล้ากระโดดกำแพงซะโอเดียวเนี่ยมีเนรกล้ากระโดดกำแพงเนี่ย
ดีนะที่ผมสั่งพระกระโดดกำแพงถ้าผมสั่งเจ้าอาวาสพุ่งหลาลงจากโบสถ์แล้วก็คงไม่หาโบสถ์กันให้วุ่นเลยครับ
เป็นฉากที่ ทีป้อหล่อซามาจูเจอรถไฟฟ้าแล้วบังเอิญไปเจอนางเอกปุ๊บขับรถหนีตามกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องตามไงทีป้อก็เลยต้องขึ้นไปอยู่บนกระเช้า บนเครนของรถไฟฟ้ารถการไฟฟ้าเนี่ยนะฮะแล้วทีแรกไม่กลัวไงไม่เกรงอะไรเลย action เซอร์ไพรส์ครับยืดขึ้นไปถึงเหมือนตึก4ชั้นน่ะแล้วใครจะไปทนไหวแล้วกระเช้าก็งอกแงกงอกแงกนะโอ้โห
จักรบุ๋มเนี่ยเป็นลุยเลิกเปิดเจ็บได้เป็นหกเมนตีลังกาได้นุ้ยเนี่ยเป็นตลกฉลาดฉะนั้นความช่ำชองในด้านการสร้างงานตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายก็เลยเลือกเขาสองคนมา
เฮ้ย นี่มันใช่รถไฟฟ้าจริงๆเหรอวะ
โอ้ก็ใช่อะดิวะมึงไม่เห็นเหรอเขียนตัวเบ้อเร่อรถไฟฟ้าเนี่ย
ขาเป็นอะไรอ่ะ
ขามันรีบมา รีบไปไหนโอ้โหรีบไปไหนเดี๋ยวก็บอกนะ นี่ตลก แหมรีบไปไหนรีบ
แต่มุกที่ชอบก็คือที่ ไปอยู่โดนจับไปอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในน้ำแช่อยู่ในน้ำ มีโคโยตี้อะไรมาเต้นล่อนสะดือกระพือปีกฉีกหน้าอก ยกขาให้เห็นเนี่ยชอบฉากนั้นนะ
ชอบผู้ชาย
ชอบฉากที่อยู่บนรถ10 ล้อ บนรถไฟฟ้าที่ต้องห้อยตัวมีสลิงเกี่ยวเอวหน่อยนึงก็พลาดออกมาก็หล่นโดนรถ ข้างหลังทับตายแน่นอน
กูหนีตำรวจฮะ
หนีตำรวจ พ่อกูเป็นตำรวจ
โอ้ โห
แคสนานมากผู้หญิงคนนี้เราต้องการว่านางเอกที่สวยที่สุดขึ้นไปลูกครึ่งซึ่งดู character ดูเปรียวๆสวยๆเท่ๆหุ่นเท่ๆ cast มา200คนก็เลยได้แซนด้า
เขาจะมาช่วยพัฒนาหมู่บ้านของเรา นี่คือครู
ดอกมา
ชื่อแอนนี่จ้ะภูมิใจที่ได้มาร่วมงานมาทำกับอาเป็ดนะคะแต่ว่าก็รู้สึกเกรงด้วยเพราะว่าอาเป็ดสอนเยอะอะค่ะทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่องแบบเราต้องมีระเบียบวินัยเราต้องทำการบ้านมาอะไรประมาณนี้ค่ะทำให้ทุกครั้งที่เวลานะกลับบ้านนี่ก็จะไปอ่านบทอะไรเงี้ยไปท่องแล้วก็แบบไปฝึก
ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่จัดงานเลี้ยงต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่น
แล้วพวกเราก็สัญญานะว่าพวกเราจะพยายามพัฒนาหมู่บ้านนี้ให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้เลยจ้ะ
ป๋าทำหนังเหรอผมเล่นเฮ้ยล้อเล่นหนังพูดจริงเปล่าเนี่ยปรากฏว่ารับปากแล้วนะสะอึกเลยไม่กล้าพูดเลยแล้วผมเล่นเป็นตัวอะไรเล่นเป็นกระเทยโดนกระทืบเราก็คิดแล้วว่าเดี๋ยวจะแต่ต้องออกมาเล่นเป็นตัวนี้ก็แกล้งไปถามมันจะทำหนังได้ป๋า
คลายเครียดหน่อยไหมฮะ
คลายเครียดได้เหรอ
ได้ ทำอะไรก็อยู่คะ กูกำลังเตะกระเทย ดีเอาไปตาย ไอ้พวกมึงกระเทยเราเนี่ย
อ๋อเปล่าพี่ไปงานแฟนซีมา เฮ้ยพวกเรากลับ
30 กว่าปีที่ผมสะสมงานมา แล้วก็มานำเสนอในเป็นก่อนบ่ายมูวี่ตอนรักนะพ่อต๊ะติ๊งโหน่งเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่างานของผมออกมาผมพอใจในการทำงานของผมฉะนั้น 30 ปีที่ผมสร้างมาผมเชื่อว่าในวันที่ 27 ธันวานี้เนี่ยอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย
ไว้ใจอาเป็ดนะครับหนังเรื่องนี้ไม่ควรพลาดครับผม
ดอยเต่าบ้านเฮากันดานหมู่เฮาจากบ้านไปหางานทำ ทำงานสร้างหาเงินลำบากเหลือเกินจากแดดหน้าดำทนอ่อนหนักเบาละคำมันแสนชอกช้ำทำงานหาเงิน
พรุ่งนี้นะครับหลัง5 โมงเย็นไปพบกันพร้อมกับทีมพิธีกรของรายการของเราที่สนามโรงเรียนปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีชมฟรีกับทีวี3สัญจรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปร่วมสนุกกันให้มากๆนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและคุณผู้ชมที่